มิตซูบิชิ เฮฟวี่ดิวตี้ เต็มร้อยเพื่อชีวิตเต็มคุณภาพ
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการชั่วโมงธุรกิจนะครับเช้านี้กับวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อยู่กับผมประดิษฐ์ประทุมตะนะครับภาพรวมของเศรษฐกิจในช่วงเดือนนี้ที่ผ่านมาดูเหมือนว่าจะมีการพูดถึงหลากหลายประเด็นนะครับและโดยที่ผ่านมาเองเราเห็นการปรับลดการประมาณการ จี ดี พี ซึ่งหลากหลายองค์กรก็มีการออกมาหั่นเป้า จี ดี พี ปีนี้ลดลงไปเยอะพอสมควรนะครับอีกทั้งตัวเลขทางเศรษฐกิจต่างๆหลังจากนี้เองนะครับที่มีการปรับลดลงไม่ต่างกันครับฉะนั้นอาจจะเป็นการชี้ให้เห็นได้นะครับว่าภาพเศรษฐกิจไทยตอนนี้ที่กำลังชะลอตัวยังคงมาจากในเรื่องของปัญหาทางการเมืองที่อาจจะหาทางออกไม่ได้และโดยการฟื้นตัวตามเศรษฐกิจโลกอาจจะเป็นปัจจัยเพียงเล็กน้อยที่ส่งผลให้เศรษฐกิจในปีนี้บ้านเราอาจจะกระเตื้องเพิ่มขึ้นได้เล็กน้อยครับและพูดถึงในภาพรวมของเศรษฐกิจแบบนี้นะครับการที่จะสามารถออกมาแข่งขันกับการที่จะทำให้เติมโตไปทั้งกับภาพรวมเศรษฐกิจแบบนี้อาจจะต้องมีการปรับกลยุทธ์ในเรื่องของการแข่งขันต่างๆเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับการแข่งขันทางด้านของท่าอากาศยานในบ้านเราอย่างการบินไทยเองที่ในช่วงที่ผ่านมาประสบผลปัญหาในเรื่องของการขาดทุนนะครับล่าสุดเองวันนี้นะครับจะมีการประชุมบอร์ดอีกครั้งหนึ่งเพื่อแก้ปัญหาโดยอาจจะใช้วิธีการโละพนักงานนะครับพาคุณผู้ชมไปดูพร้อมกันนะครับสำหรับประเด็นนี้นะครับซึ่งการบินไทยเองวันนี้นะครับรักษาการกรรมการผู้อำนวยการใหญ่นะครับของทางบริษัทการบินไทยนะครับทางด้านของ คุณโชคชัยปัญญายงนะครับบอกนะครับว่าวันนี้เองนะครับทางการบินไทยจะมีการประชุมบอร์ดอีกครั้งนะครับเพื่อพิจารณาอย่างโครงการร่วมใจจากองค์กรนะครับเป็นการปรับปรุงโครงสร้างของพนักงานและก็องค์กรให้ทันสมัยมากขึ้นเพื่อจะรองรับการแข่งขันทางธุรกิจการบินในอนาคตครับโดยแนวทางในการที่จะปรับการแข่งขันในครั้งนี้จะมีด้วยกันทั้งสิ้น สาม แนวทางนะครับที่จะมีการดำเนินการอย่างแรกคือการปรับลดจำนวนพนักงานให้สอดคล้องกับการปฏิบัติงานนะครับรวมไปถึงการปรับลดอายุพนักงานที่จะมีการปรับให้เฉลี่ยลดลงแล้วก็มีไปถึงการคัดเลือกพนักงานปฏิบัติหน้าที่ให้ตรงต่อความรู้และก็ความสามารถทีนี้ถ้ามาดูในเรื่องของปัจจัยต่างๆโดยเฉพาะแพ็กเกจที่เขาบอกว่าของโครงการร่วมใจจากองค์กรนะครับเบื้องต้นเองจะมีการใช้แพ็กเกจนี้นะครับอยู่สองแพ็กเกจนั่นคือหมายถึงว่าถ้ามีการที่จะให้พนักงานออกอาจจะมีการจ่ายล่วงหน้าก่อน สามสิบ เดือน แล้วก็เพิ่มค่าแรงจูงใจให้อีก สิบ เดือนส่วนแบบที่สองนะครับจะเป็นการจ่ายล่วงหน้า ยี่สิบ เดือนแล้วก็เพิ่มค่าแรงจูงใจให้อีก สิบ เดือนพร้อมค่ารักษาพยาบาลทั้งสองแพ็กเกจคาดว่าจะมีการใช้ระยะเวลาในการคืนทุนประมาณ สองถึงสาม ปีนะครับโดยทางคุณโชคชัยนะครับตอนนี้บอกนะครับว่าการที่จะลดจำนวนพนักงานออกไปประมาณ ห้า ร้อยถึงเจ็ดร้อย คนจากปัจจุบันที่มีมากถึง สองหมื่นห้าพัน กว่าคนคาดว่าจะเริ่มใช้ในอีก สอง เดือนข้างหน้าแล้วนะครับจะเป็นการปรับโครงสร้างครั้งนี้คาดว่าจะช่วยให้การบินไทยมีพนักงานคนรุ่นใหม่เข้ามาเพิ่มมากขึ้น ส่วนการสั่งการให้หัวหน้าแผนกปรับกลยุทธ์การบริหารบุคคลนะครับรวมไปถึงการวางแผนการประชุมร่วมกับพนักงานฝ่ายปฏิบัติเฉลี่ยเดือนละ สองถึงสาม ครั้งอันนี้จะเป็นการแลกเปลี่ยนเป้าหมายในเรื่องของบริษัทนะครับและก็การรู้หน้าที่ความรับผิดชอบโดยการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกันเพื่อเป็นการพัฒนาองค์กรให้มีทิศทางที่ดีขึ้นนั่นเองครับ เริ่มเห็นสัญญาณการปรับในเรื่องของโครงสร้างขององค์กรอีกหนึ่งองค์กรแล้วนะครับสำหรับการที่จะสู้โดยเฉพาะธุรกิจการบินหลังจากนี้ที่การบินไทยอาจจะต้องมีการแข่งขันเพิ่มมากขึ้นหลังจากที่หลากหลายสายการบินเริ่มปรับปรุงนะครับทั้งในเรื่องของภาพลักษณ์และก็โครงสร้างขององค์กรหลังจากนี้การบินไทยก็น่าจะมีการเริ่มปรับหลังจากนี้เช่นเดียวกันครับ พาคุณผู้ชมไปดูต่อในเรื่องของทีวีดิจิตอลกันบ้างนะครับหลังจากที่ถ้าย้อนไปช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา สิบเจ็ด เมษายนนะครับสัปดาห์ที่แล้วทางกสท.ได้มีการร่วมประชุมกันที่จะถกและก็หารือเกี่ยวกับเรื่องของคูปองที่จะมีการแจกจ่ายประชาชนสรุปจะได้วันไหนคูปองจะเป็นราคาเท่าไหร่ท้ายที่สุดประชุมออกมายังไม่มีมติออกมานะครับก่อนที่จะมีการประชุมมติบอร์ดใหญ่ของทางกสทช.ในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้วันนี้ยังคงเป็นอีกหนึ่งวันครับที่ทางกสท.เองจะต้องมีการมาพูดคุยเรื่องนี้ให้ชัดเจนและก็เป็นรูปธรรมว่าหลังจากนี้จะใช้วิธีการแจกแบบไหนมูลค่าคูปองจะเท่าไหร่และที่สำคัญคูปองจะสามารถครอบคลุมได้มากน้อยขนาดไหนนะครับโดยตอนนี้เองนะครับทางกสท.นะครับก็มีการพูดถึงด้านของเรื่องของการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับว่าเดี๋ยวช่วงเช้านี้นะครับจะมีการประชุมอีกครั้งแต่คาดว่าตอนนี้ยังไม่สามารถสรุปในเรื่องของมูลค่าของคูปองรวมไปถึงส่วนลดเพื่อนำไปใช้ซื้ออุปกรณ์รับชมทีวีดิจิตอลที่คาดว่าราคาอาจจะอยู่ที่ต่ำกว่าหลักพันหรืออาจจะมากกว่าหลักพันนะครับรวมไปถึงเงื่อนไขต่างๆในการใช้คูปองในการนำไปซื้ออุปกรณ์อะไรได้บ้างอันนี้ก็จะต้องมีการถกเถียงและก็พูดคุยอีกครั้งคาดว่าจะได้ข้อสรุปภายในวันนี้นะครับเพื่อที่จะนำเสนอให้กับทางคณะกรรมการกองทุนวิจัยและพัฒนากิจการการกระจายเสียงโทรทัศน์และกิจรัฐโทรคมนาคมนะครับหรือกทปส.เพื่อจะเป็นการอนุมัติเข้าสู่ที่ประชุมของกสทช.ในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้ขณะเดียวกันนะครับรายละเอียดเรื่องนี้เองก็มีการพูดถึงเรื่องของการแจกจ่ายให้กับประชากรอีก ยี่สิบสอง ล้านครัวเรือนด้วยซึ่งจะมีการเปรียบเทียบและก็พูดคุยนะครับว่าจะมีการส่งให้ตามทะเบียนราษฎร์ผ่านไปรษณีย์และก็จะมีข้อสรุปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการจัดส่งคูปองต่างๆนะครับจะผ่านในระบบของไปรษณีย์ส่วนนอกจากนี้นะครับคูปองส่วนลดที่ประชาชนจะนำไปซื้อกล่อง set top box ได้นะครับทีวีดิจิตอลที่สามารถรับสัญญาณในตัวเครื่องได้รวมไปถึงจะต้องมีการจัดเรียงหมายเลขช่องทีวีดิจิตอลตามเลขภาคพื้นดิน หนึ่ง ถึงสามสิบหก และคูปองก็ไม่สามารถที่จะแลกคืนย้อนหลังได้ทั้งนี้นะครับมีอยากให้ประชาชนนะครับกว่า ยี่สิบสอง ล้านครัวเรือนรอการใช้สิทธิ์คูปองของตัวเองก่อนนะครับซึ่งหากในช่วงนี้ประชาชนที่รับชมทีวีภาคพื้นดินผ่านหนวดกุ้งรวมไปถึงเสาก้างปลาต่างๆที่ยังคงอยู่ในพื้นที่โครงข่ายที่ยังไม่ครอบคลุมก็ขอให้ชะลอการซื้ออุปกรณ์ไปก่อนฉะนั้นเรื่องของราคาและก็เงื่อนไขการนำไปใช้อาจจะต้องมีการหารือเพื่อหาข้อสรุปภายในวันนี้ครับ ส่วนขณะนี้ตอนนี้นะครับนอกเหนือไปจากการชมทีวีดิจิตอลที่สามารถชมได้แล้วคุณผู้ชมยังชม Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง นะครับตอนนี้สามารถรับชมได้เพิ่มเติมในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่นครราชสีมาสงขลารวมไปถึงผ่านโครงข่ายทีวีดิจิตอลหรือ Mark ที วี ไฟว์ ได้แล้วนะครับสำหรับตอนนี้แล้วก็ที่สำคัญวันนี้เองจะมีการเปิดยื่นใบอนุญาตทีวีสาธารณะอีก สิบ ช่องด้วยนะครับสำหรับความเคลื่อนไหวในวันนี้ส่วนข้ามไปวันพรุ่งนี้ครับคุณผู้ชมครับ ยี่สิบสอง เมษายนจะเป็นวันดีเดย์อีกหนึ่งครั้งที่ทาง Nation ที วี นะครับจะสามารถรับชมได้ผ่านจานดาวทูของทาง True Vision นะครับคุณผู้ชมคนไหนที่เป็นแฟนของทาง Nation ที วี ก็สามารถรับชม True Vision ในช่อง สามสิบสอง ได้นะครับส่วนภาคพื้นดินอย่างที่บอกไปช่อง ยี่สิบสอง และก็กล่องดาวเทียมทั่วไปช่อง สามสิบสอง ครับ ย้ำในเรื่องของการดูทีวีดิจิตอลแล้วนะครับไปดูภาพรวมของการแข่งขันโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี กันบ้างนะครับหลังจากภาคธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่ผ่านมาปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่า เอส เอ็ม อี มีปัญหาและก็ประสบปัญหาโดยเฉพาะสภาพคล่องที่จะต้องนำมาใช้ในช่วงที่มีปัญหาจากปัญหาทางภาวะทางการเมืองนะครับและปัญหานี้เองครับที่ยังคงส่งผลกระทบนะครับให้ภาคธุรกิจยังไม่สามารถขับเคลื่อนไปได้ฉะนั้นภาพรวมในประเทศที่ เอส เอ็ม อี ตอนนี้กำลังต้องเอาตัวรอดอาจจะต้องมีการหันเหไปลงทุนต่างประเทศโดยเฉพาะเพื่อนบ้านอย่างพม่าและลาวน่าจะเป็นสองประเทศที่ได้รับความสนใจมากในขณะนี้นะครับ โดยล่าสุดนะครับตอนนี้ทางนายกสมาคมส่งเสริมผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ เอส เอ็ม อี นะครับคุณเพ็ญทิพย์พรจเด็ดนะครับบอกนะครับว่าตอนนี้เองทางสมาคมนะครับเริ่มที่จะเตรียมพาผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี กว่า สี่สิบ บริษัทจนไปถึง หกสิบ แบรนด์สินค้าด้วยนะครับที่จะมีการก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนโดยเฉพาะการหาช่องทางตลาดใหม่ๆเนื่องจากว่าตอนนี้กำลังซื้อภายในประเทศนะครับเริ่มเห็นสัญญาณการชะลอตัวและก็การเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ เอ อี ซี นะครับเริ่มเห็นสัญญาณการเติบโตในประเทศเพื่อนบ้านเพิ่มมากขึ้นโดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หลังจากนี้นะครับจะมีการทดลองเปิดศูนย์กระจายสินค้าที่เมืองย่างกุ้งประเทศพม่าซึ่งมีการเปิดไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาแล้วก็ยังคงประสบปัญหาในเรื่องของปัญหาทางการเมืองที่เกิดขึ้นนะครับทำให้ในบ้านเรามีในเรื่องของกำลังซื้อที่ปรับลดลงครับทั้งนี้นะครับล่าสุดเองจะมีการหารือร่วมกับปลัดกระทรวง อุตสาหกรรมนะครับคุณวิทูลศรีมะโชคดีนะครับซึ่งทางกระทรวงอุตสาหกรรมตอนนี้ได้มีการตกลงหาพื้นที่และก็ศูนย์กระจายสินค้าในพื้นที่ที่เหมาะสมแล้วจากปัจจุบันตอนนี้ที่อยู่ใกล้ๆกับห้างสรรพสินค้าในเมืองย่างกุ้งแต่ทางกระทรวงอุตสาหกรรมเองเสนอนะครับว่าสินค้าไทยที่ได้รับความนิยมในประเทศพม่าอยู่แล้วควรอยู่บนห้างสรรพสินค้ามากกว่ารวมทั้งรับปากนะครับว่าจะหางบประมาณในการช่วยเหลือในการส่งเสริมผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ซึ่งในเบื้องต้นนะครับทางศูนย์กระจายสินค้าในเมืองย่างกุ้งจะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการในช่วงเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้และทางสมาคมเองนะครับก็จะนำรูปแบบศูนย์กระจายสินค้าที่ประเทศพม่านั้นเป็นต้นแบบในการเปิดในประเทศอื่นๆครับ ส่วนนอกเหนือไปจากนี้นะครับผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะครับก็มีการบอกนะครับว่าอย่างทางสสวเองจะมีการออกมาตรการช่วยเหลือนะครับ เอส เอ็ม อี ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วแต่ว่าผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เนี่ยมาโหลดไปสมัครแสดงความสนใจเข้าร่วม เพียงแค่ หนึ่งหมื่น กว่ารายเท่านั้นนะครับซึ่งตอนนี้เองทางสสวจะได้มีการประสานให้ทางธนาคารนะครับช่วยเหลือประมาณกว่า หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ รายซึ่งตัวเลขของความช่วยเหลือไม่ได้มากเพราะว่าบางรายนะครับโหลดใบสมัครไปแต่ยังไม่ยื่นเอกสารเข้ามาฉะนั้นเองสสวจะตามเรื่องนี้อีกครั้งนะครับสำหรับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่ตอนนี้ยังคงมีปัญหาอยู่ครับ กลับเข้ามาดูภาคธุรกิจการท่องเที่ยวในบ้านเรากันบ้างนะครับหลังจากที่ปัญหาการท่องเที่ยวบ้านเราเริ่มเห็นสัญญาณการซบเซาตั้งแต่มีการประกาศใช้พรกฉุกเฉินก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีการยกเลิกพรกฉุกเฉินและกลับมาใช้พรบความมั่นคงจากสถานการณ์นี้เองเราเริ่มเห็นสัญญาณนะครับของนักท่องเที่ยวเริ่มปรับแล้วก็กลับเข้ามาท่องเที่ยวภายในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นแต่การที่ปรับเพิ่มขึ้นครั้งนี้ถ้าวัดจากสถิติตัวเลขในช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นนะครับว่าในช่วงสงกรานต์มีการคาดการณ์ว่านักท่องเที่ยวน่าจะกลับเข้ามาได้เยอะแต่ว่าทางสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับก็มีการชี้แจงออกมาแล้วนะครับว่าปีที่ปีในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมานี้นักท่องเที่ยวหายไปมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ และเงินก็มีการปรับลดลงเช่นเดียวกันฉะนั้นแม้ว่าจะมีการพยุงให้นักท่องเที่ยวกลับมาได้แต่ว่าก็ยังไม่สามารถกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวกลับมาได้มากตามจำนวนที่มีการคาดการไว้ส่วนอีกด้านหนึ่งที่จะมีการกระตุ้นการท่องเที่ยวนะครับที่มีการเสนอโดยทางคุณ ยุทธชัยนะครับสุนทรรัตนเวชนะครับนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวภายในประเทศหรือทางสทนนะครับก็มีการเปิดเผยถึงเรื่องกลยุทธ์ที่จะสามารถกระตุ้นการท่องเที่ยวในบ้านเรานะครับโดยบอกนะครับว่าตอนนี้สำหรับกลยุทธ์การตลาดภายในประเทศโดยเฉพาะภาคเอกชนไม่สามารถวางแผนที่ชัดเจนในการทำการตลาดได้แล้วนะครับเพราะว่าสถานการณ์ทางการเมืองที่ตอนนี้อาจจะยังไม่แน่นอนทำให้ผู้ประกอบการการท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่เป็นผู้ประกอบการขนาดกลางและก็ขนาดเล็กนะครับเริ่มกระทบไปในเรื่องของปัญหาของสภาพคล่องแล้วตอนนี้บางรายอาจจะต้องปรับแผนการจำหน่ายเส้นทางการท่องเที่ยวจากในประเทศเป็นต่างประเทศทดแทนนะครับหรือไม่ก็อาจจะลงทุนในช่วงเวลานี้แทนนะครับซึ่งส่วนใหญ่ตอนนี้ยังคงรอความหวังให้ภาครัฐนะครับเป็นผู้ลงทุนและก็สร้างกระแสรวมไปถึงบรรยากาศการเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศไทยอีกครั้ง ฉะนั้นเองนะครับรัฐบาลเองรวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านการท่องเที่ยวอาจจะต้องมีการดึงโมเดลการฟื้นฟูเศรษฐกิจของรัฐบาลอินโดนีเซียซึ่งใช้วิธีการแจกคูปองซื้อสินค้านะครับอันนี้ก็จะถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีในการช่วยกระตุ้นการใช้จ่ายภาคครัวเรือนรวมไปถึงการทำให้สภาวะเศรษฐกิจภายในประเทศของอินโดนีเซียในช่วงที่ผ่านมาก็ฟื้นตัวอย่างรวดเร็วนะครับฉะนั้นถ้ามองดูจากสถานการณ์นี้และโมเดลนี้ถ้าหากว่านำมาใช้กับภาคการท่องเที่ยวของไทยโดยเป็นการแจกคูปองให้คนไทยนะครับเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศฟรีเลยนะครับและรัฐบาลต้องมีมาตรการด้านภาษีออกมาจูงใจให้คนไทยเดินทางท่องเที่ยวซึ่งที่ผ่านมานะครับทางสทน.ได้มีการเสนอให้นำใบเสร็จค่าพักโรงแรมหักลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะครับแต่ว่ายังไม่ได้รับการพิจารณาซึ่งสาเหตุที่รัฐบาลต้องเร่งฟื้นฟูภาคการท่องเที่ยวอย่างเร่งด่วนตอนนี้เป็นอุตสาหกรรมเดียวที่ตอนนี้อาจจะยังขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยได้ในช่วงที่ยังมีปัญหาและก็รวมไปถึงภาวะเศรษฐกิจที่ยังชะลอตัวนั่นเองครับ เดี๋ยวช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปพักกันก่อนสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามชั่วโมงธุรกิจกันต่อครับ